เอาละครับได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ
ก็วุ่นวายเลยล่ะกับตัวนี้มันก็เล่นได้ด้วยสาม
เดินเดิน สี่แถวสี่แถว เอามาดูแมงบ้ง
ปีนี้คือมีแต่คนโซ่แถว
แมงบ้งครับโอ้สวยงามเลยแมงบ้ง โอ้ โอ้หลายแห้งแมงบ้ง กล้วย อ้าวจัดแถวนะครับจัดแถว มาเดิน โอ้ ไปแล้วครับ อ้าว ตอนนี้
แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะสวัสดีน้องๆทุกคนนะ
อีปะ
พี่ชื่อนางสาวสุธาสินีเกษรนวลนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะเป็นพี่จะเป็นวิทยากรที่จะพาน้องๆขึ้นชมปราสาทในครั้งนี้นะคะค่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็เดินตามพี่วิทยากรขึ้นมาเลยค่ะ
อะไรครับ
มองก้อนหินด้วยนะคะ Look at the stone ด้วย เสียงกำลังขึ้นเขาเสียงเปลี่ยนเหรอ
แถวแถวเป็นแถวหน่อย กำลังเดินขึ้นเขานะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไปสุขา
สองคนนี้ก็สู้ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
ไปชมนิทรรศการก่อนนะครับก่อนที่จะ ขึ้นเขานะครับ อุทยานนะครับก็จะอยู่ทาง นี่ สำนักอุทยานนะครับอยู่ตรงนี้ นี่เข้าบริเวณด้านนี้ก่อนนะครับ แบตหมดเลย ชาร์จไม่เข้า
ก็ยังว่านึกว่าเป็นสีมากมันก็บ่เป็นจังซี่
ฮะ เออแมนแมน ล้านน้ำเทิงเลย
เอามาจากอเมริกา
นิทรรศการ แท่นหินสลักรูปพระพรหมทรงหงส์ แล้วก็จะมีหงส์ ตัวนี้อะไร ละหมาด อ๋อละหมาดนะครับ โอ้ นี่ใช่ไหมนี่คืออะไร เขาไกรราช
อันนี้ดูออกว่าเป็นบัว ถ้าเป็นบัวแต่เมื่อกี้ไม่บอก
ไหนปราสาทอยู่ตรงไหน นี่เหรอ โอ้ มาอยู่ยอดเขาเลยเนี่ย แท่นสลัก รูปพระ อีสานทรงโค พระอีสานทรงโค
พุทธศตวรรษที่17จะสามารถที่จะทำ
อ่ะจดเอาจดเอานี่สำคัญเลยมีสลักนี่แท่นสลักหินรูปดอกบัวนี่สำคัญเลยนะลูก นี่พระอะไรนะ พระละหมาด
นั่งสมาธิ
<laughs> ฮะ
อีนี้พี่มึงไทยแบบ ใช่แบบค่อยไปเขียน
เออไปเขียนอ่ะถ่ายไว้เออนี่ นี่นะครับใบนาคปกต่างๆชิ้นส่วน ต่างๆของประติมากรรมหงเทพ พาหนะประจำทิศหมดแล้ว
นี่ มันเหมือนกับจิ๊กซอว์
นี่ชิ้นส่วน
แกะสลัก แล้วก็มาต่อต่อกัน
นี่ปราสาทนะครับ หน้าบัน หน้าบันเลยนะครับในหน้าบัน เสร็จแล้วเหรอ นี่ ศิวดึง โอ้โอ้โอ้ ซน <laughs> ซนชนชนตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นเขา โอ้แต่ก่อนไม่มีต้นไม้ใช่ไหม หรือมีอย่างนี้บ่ ค่าเข้าชมนะครับ ชาวไทย20 บาทต่างชาติ200โอ้เพิ่มเลขศูนย์เลยนะเนี่ย ปราสาทเมืองต่ำ30 บาท มีทางเข้าทางออกนะครับ นี่คือแผนผังปราสาทพนมรุ้งครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่จุดนี้ครับ
ที่เด็ก
อ้าว
สมัครที่เด็ก
ก็จะมีจุด นะครับบริจาคนะครับ
มีระเบียบแบบนี้ เขาทำไหบ่
ตัวเก่าที่นี่
แต่มันคือมีระเบียบเรียบร้อยกว่าเก่า
ใช่น่าจะปลูกต้นไม้ โอ้มันคือสั้นเลย โอ้ยยะ โอ้นี่ปรับใหม่นี่ ตัวนี้ นี่ปรับใหม่ครับตัวนี้ครับ
เออยามาคุณมาเราปล่อยชีวิตค่ะ เออทางนั้นนี่แหละค่ะเอาคุณค่ะ
โอ้ยขาอ่อนแล้ว มันไดไม่จะขันนะ ผู้กล้วย มันไดจะขัน
นับอยู่ นับ เอาลูกไหน ข้างบนเลยข้างบนใจเย็น
โอ้ นี่ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงแล้ว โอ้ สุดยอดมากครับ สร้างได้อย่างไร บนยอดเขาเลยนะนี่
เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ เด็กๆทุกคนนั่งลงค่ะนั่งลง เหนื่อยไหมคะ
มันหอดอะไรนั่น
เด็กๆเคยมาเที่ยวที่นี่หรือยังคะ ยังไม่เคยเลยใช่ไหมคะ โอเค จุดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้จะเป็น บันได3ชั้น เราเรียกว่าบันไดต้นทางนะคะ ก่อด้วยหินศิลาแรง หินศิลาแรงมีลักษณะเป็นรูพรุน
นี่นะ
คือเป็นลักษณะเดียวกันกับที่เด็กๆกำลังนั่งทับอยู่ตอนนี้
ตรงนี้นะเห็นดี แล้วก็ตรงนู้นด้วย
อันนี้คือหินศิลาแรง
เอาตรงนี้ด้วย เห็นหมดเลย
ค่ะ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นแล้วที่เราจะเข้าไปชมเดี๋ยวพี่จะบรรยายสรุปตรงนี้ให้ประมาณ10นาทีเนาะ แล้วก็ให้เด็กๆขึ้นไปชมด้านบน ตรงนี้ก็คือปราสาทพนมรุ้ง สร้างขึ้นอยู่บนภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วประมาณ1ล้านปี อยู่ในท้องที่ตำบลตะเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อถวายองค์พระศิวะ มีใครรู้จักองค์พระศิวะไหมลูก
รู้ค่ะ
องค์พระศิวะไหนใครรู้จักยกมือขึ้นแล้ว
ที่มีตาน่ะ มีตาอยู่ข้าง
เป็นยังไงคะองค์พระศิวะ
มีงูอยู่ตรงคอค่ะ
มีตาอยู่กลางหน้าผาก เป็นเทพผู้ทำลายล้าง เป็นเทพที่สำคัญที่สุดของศาสนาพราหมณ์เลย ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อถวายองค์พระศิวะ เป็นการจำลองเขาที่เรียกว่าเขาไกรลาศ เขาไกรลาศเป็นที่ประทับขององค์พระศิวะนั่นเอง ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องสร้างปราสาทอยู่บนภูเขาไฟเนาะ ปราสาทพนมรุ้งเนี่ย สร้างขึ้นในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ลัทธิที่ชื่อว่าลัทธิไสยวนิกายนะคะ ลัทธิที่นับถือองค์พระศิวะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยประมาณ 400 ปี หรือที่เราเรียกว่า 4 สมัย สมัยละ 100 ปี โดยมีอายุเนี่ยจะไม่เท่ากันทั้งหมดนะ จะเริ่มตั้งแต่อายุ 800 ปีจนถึง 1,100 ปี เนื่องจากปราสาทต่างๆเนี่ยจะสร้างขึ้นมาไม่พร้อมกันนะคะ จะสร้างขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 15 จนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 นั่นเอง 1 พุทธศตวรรษเท่ากับกี่ปีคะ ไหน
20
ใครรู้ไหม
อ๋อทศวรรษบอกหรือศตวรรษ
พุทธศตวรรษค่ะ
พุทธศตวรรษศตวรรษก็พันร้อย
100 ปีค่ะ
ปี
100 ปี
ทศ10
ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ 15 จนถึง 18 ก็ประมาณ 400 ปีด้วยกัน วัสดุหลักที่ใช้ในการก่อสร้างก็จะมี 3 อย่าง มีอิฐ มีหินทราย แล้วก็ศิลาแลง เดี๋ยวถ้าเด็กๆขึ้นไปด้านบนจะมีปราสาทอิฐ2หลัง แล้วก็จะให้เห็นว่าอิฐเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วก็จะมีหินทราย หินทรายจะมีลักษณะแบบนี้
นี่ศิลาแรงที่นั่ง
อันนี้คือหินทราย หรือเห็นให้ชัดเลยก็คือจะเป็นปราสาทประธาน
ปูนด้วย
สูงเด่นตระหง่าอยู่ด้านหน้าเด็กๆนั่นคือเป็นหินทรายนะคะ ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดเลย
ปีที่แล้วไม่มีเทคโนโลยีใดๆไม่มีรถ
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหินศิลาแลง
เครนรถอะไรแบ็คโฮไม่มี
หินศิลาแลงคือหินที่เด็กๆกำลังนั่งทับอยู่ตอนนี้จะมีลักษณะเป็นรูพุน ไม่สามารถแกะสลักลวดลายอะไรได้ ปราสาทพนมรุ้งเปรียบเสมือนวัดในศาสนาพราหมณ์ ดังนั้นเวลาที่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเราก็จะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยถูกไหมคะ เหมือนเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เราไปวัดหรือไปทำบุญ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องแต่งกายให้เรียบร้อยถูกกาลเทศะถูกต้องไหมคะ เมื่อกษัตริย์หรือ พราหมณ์เมื่อที่จะมาประกอบพิธีกรรมด้านบนก็จะมีการ เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อาคารด้านขวามือของน้องๆอาคารโถงนี้เราเรียกว่าพับพับเรื่องเครื่อง
ห้องน้ำ
ไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องให้ บริสุทธิ์สะอาดและถูกกาลเทศะก่อนที่จะขึ้นขบวนโดยขึ้นเสลี่ยงรู้จักเสลี่ยงไหมลูก เคยเห็น เวลาในทีวีที่เขาขึ้นเสลี่ยงกันแล้วก็จะมีการตั้งขบวนแบบนั้นเลยค่ะก็คือตั้งขบวนมาทางด้านนี้ก่อนที่จะขึ้นขบวนไปทางด้านล่างด้านหน้าเราเรียกว่าทางดำเนินโดยจะมีเสา ลักษณะคล้ายกับดอกบัวตูมอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาข้างละ35ต้นทั้งหมด70ต้นด้วยกัน เสานี้เป็นการจำลองโคมไฟ ที่ส่องประกายอยู่ทางด้านข้าง ใช่ไหมแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานนาคราชต่อจากทางดำเนินนะคะจะมีสะพานนาคราช ความหมายของสะพานนาคราชก็คือสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกของเทพเจ้าคือตอนนี้เด็กๆกำลังอยู่ในโลกมนุษย์อยู่ แล้วเมื่อเราผ่านสะพานนาคราชขึ้นไปบนไดขึ้นปราสาทเรากำลังจะขึ้นไปสวงสวรรค์ไปหาเทพเจ้า ดังนั้นเมื่อเราขึ้นไปเราต้องอยู่ในกิริยาที่ยังไงคะ สำรวม เราจะไม่หยอกล้อจะไม่วิ่งกันนะ แล้วก็ สะพานนาคราชเนี่ยด้านขวาของสะพานจะมี สระน้ำมีทั้งหมด7สระเหมือนที่วิทยากรได้กล่าวไปด้านในว่าจะเป็นปากปล่องภูเขาไฟในอดีตใช่ไหมคะที่ดับสนิทแล้วประมาณ1 ล้านปีตอนเนี้ยดัดแปลงเป็นสระน้ำไว้สำหรับอุปโภคและบริโภคในสมัยก่อนก็ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั่นเอง แล้วก็เมื่อขึ้นไปด้านบนปราสาท ก็เด็กๆก็จะเห็นสระด้านหน้าตรงนั้นน่ะไม่ใช่สระนะคะแต่เป็นการขุดเพื่อปรับระดับหน้าดิน ก็เลยทำให้เกิดบ่อทั้งหมด4บ่อทีนี้กรมศิลปากรค่ะก็เลยปรับทิวทัศน์ใหม่โดยการเติมน้ำเติมบัวใส่ลงไปเด็กๆมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งก็คือรู้ไหมคะว่าสระทั้งหมดน่ะไม่เคยแห้งเลย ตื่นเต้นไหมลูก ข้างบนไม่เคยแห้งเลยนะทำไมรู้ไหมคะ เจ้าหน้าที่เติมน้ำตลอดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ทางด้านหน้าเราก็จะมีสะพานนาคราชอีกช่วงหนึ่งช่วงที่2จริงๆปราสาทพนมรุ้งเนี่ยมีสะพานนาคราชทั้งหมด3ช่วงด้วยกันนะคะตรงนี้ด้านหน้าเด็กๆนี่ก็คือสะพานนาคราชช่วงที่1ถัดขึ้นไปจะเป็นสะพานนาคราชช่วงที่2แล้วก็ขึ้นไปอีกจะเป็นสะพานนาคราช ช่วงที่3ก่อนที่เราจะเข้าไปยังปราสาทประธานด้านในนั่นเอง ก่อนจะเข้าไปถึงปราสาทประธานก็จะมีระเบียงคดล้อมรอบตัวปราสาท ระเบียงคดไม่สามารถเดินทะลุถึงกันได้นะคะ เนื่องจากมีกำแพงเนี่ยกั้นเป็นช่วงๆไว้ อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานว่าอาจจะ ช่างสถาปนิกที่ผู้ก่อสร้างก็อาจจะไม่ เชื่อมั่นว่าจะรองรับน้ำหนักด้านบนได้ ก็เลยต้องสร้างกำแพงเนี่ยกั้นเป็นช่วงๆเอาไว้ เนื่องจากสร้างโดยหินทั้งหมดเลย ค่ะ เมื่อผ่านซุ้มประตูเข้าไปของระเบียงคดด้านหน้าจะเป็นสะพานนาคราชช่วงที่3มองขึ้นไปด้านบนจะเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดของปราสาทพนมรุ้งเราเรียกว่าปราสาทประธานค่ะ ปราสาทประธานที่ก่อด้วยหินทรายสีชมพูทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านซ้ายถ้าเด็กๆเข้าไปด้านซ้ายของสะพานนาคราชจะมีบรรณาลัย เด็กๆรู้ไหมคะว่าบรรณาลัยคืออะไร บรรณาลัยก็คือห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดที่ไว้เก็บรักษาคัมภีร์ทางศาสนา แล้วก็ด้านขวาของตัวปราสาทประธานหรือทางด้านทิศเหนือจะเป็นปราสาทอิฐสองหลังที่พี่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นปรางน้อย ปรางน้อยก่อสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 16 เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยเดียวเลยที่มี จำนวนน้อยที่สุด ค่ะ เพราะว่า สิ่งก่อสร้างที่เยอะที่สุดก็จะมีปราสาทประธาน ระเบียงคดล้อมรอบสะพานนาคราชและบันไดขึ้นปราสาท อันนี้คือสร้างราวพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นสมัยที่รุ่งเรืองที่สุด โดยปรากฏชื่อผู้สร้างในศิลาจารึกนามว่าท่านนเรนทราทิต ท่านนเรนทราทิตนอกจากจะสร้างปราสาทแล้วท่านยังบวชนะคะ บวชที่ปราสาทนี้จนวาระสุดท้ายของท่านเลย เดี๋ยวมองไปด้านหน้าเด็กๆว่าสวยไหมลูกสวยไหม สวยเนาะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะสวยงามที่เราเห็นทุกวันนี้ได้ผ่านการบูรณะ รู้จักคำว่าบูรณะไหมคะ
ซ่อมแซม
ถูกต้องค่ะ <laughs> บูรณะคือการซ่อมแซม คือก่อนหน้านี้หินทุกก้อนที่อยู่บนปราสาทเนี่ยพังทลายลงมาหมดเลยลูก พังทลายจนไม่สามารถที่จะมองภาพออกได้ว่า จริงๆแล้วมีลักษณะเป็นอย่างไร ทีนี้ด้วยความสามารถต่างๆของนักวิชาการ นักโบราณคดีต่างๆกรมศิลปากรค่ะ ที่ดูแลปราสาทพนมรุ้งก็ได้ทำการบูรณะซ่อมแซม ตัวปราสาท โดยเข้ามาสำรวจก่อนค่ะ สำรวจเมื่อปีพ.ศ. 2504 ซึ่งช่วงนั้นก็มีการโจรกรรมทับหลังที่โด่งดังที่สุดของปราสาทพนมรุ้งไปเช่นกัน รู้จักไหมคะทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์
นารายณ์บรรทมศิลป์
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังพ.ศ. 2504 นี่คือเข้ามาสำรวจนะลูก เข้ามาสำรวจ หลังจากนั้นก็ได้ทำการบูรณะปราสาทเมื่อปีพ.ศ. 2514 และแล้วเสร็จ 2531 นานไหมคะ นานไหมลูกกว่าจะเอาหินแต่ละก้อนเนี่ยขึ้นไปด้านบนได้นานนะ แล้วก็ ก่อนจะมีการบูรณะนี่ก็คือใช้เทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคอนาสติโลซิสคือการรื้อหินทุกก้อนเนี่ยออกมาหมดเลย แล้วก็ทำฐานเนี่ยให้แข็งแรงก่อนที่จะทำรหัสหรือบาร์โค้ดลงในหินแต่ละก้อน และนำหินก้อนนั้นกลับไปไว้ที่ตำแหน่งเดิม ทำให้บูรณะเสร็จสิ้นและทำให้เราเห็นว่าปราสาทพนมรุ้งมีหน้าตาแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ ใช่ แล้วก็ช่วงพ.ศ. 2504 มีการโจรกรรมทับหลังที่เรียกว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์คณะครูทุกท่านน่าจะเคยติดตามข่าวกันนะคะ ใช่ไหมคะ ที่จะมี เพลงที่โด่งดังเอาใช่ใช่ค่ะของแอดคาราบาว ก็โดนโจรกรรมไปเมื่อปี 2504 แล้วก็เราไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่ได้รับกลับคืนมาพร้อมกันนะคะ2ชิ้น เราได้ชิ้นเล็กกลับมาก่อน อยู่ที่ร้านขายของเก่าแถบราชประสงค์กรุงเทพมหานคร เราได้กลับคืนมาเมื่อปีพ.ศ. 2508 แล้วก็ชิ้นใหญ่ศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลและดร.ไฮแรมวูดเบิร์ตท่านได้ไปพบที่สถาบันศิลปะแห่งนครชิคาโก หรือที่เรารู้จักกันก็คือพิพิธภัณฑ์นั่นแหละลูก พิพิธภัณฑ์ได้ไปเจอ แล้วก็ได้ทำหนังสือติดตามทวงคืน กว่าเราจะได้กลับมาก็ยืดยาวไปถึงปีพ.ศ. 2531 ใช้เวลาทวงคืนกว่า 16 ปีเลยนะคะ 16 ปี เมื่อเราได้รับกลับคืนมาแล้วเราก็เลยได้ไปติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิม ก็คือด้านหน้าปราสาทประธานด้านทิศตะวันออกนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่มีความโด่งดัง เคยมีความโด่งดังมาก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆขึ้นไปด้านบนด้านหลังปราสาทเด็กๆจะสังเกตว่าถ้ามองกลับขึ้นมาด้านหน้าปราสาทเนี่ยประตูทุกช่องมันจะตรงกันหมดเลย อันนี้คือความตั้งใจของสถาปนิกนะคะ ตั้งใจก่อสร้างเพื่อให้ประตูทุกบานเนี่ยตรงกัน เพื่อให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งอย่างที่มหัศจรรย์มากของปราสาทพนมรุ้งคือ พระอาทิตย์ส่องตรง 15 ช่องประตูจะมีขึ้น 2 ครั้งและตก 2 ครั้ง ซึ่งตรงเลยนะคะ ตรงกันเลย ก็จะมีช่วงขึ้นช่วงมีเดือน3 4 5 เมษาย
เออพอดีเลย
น แล้วก็ 8 9 10 กันยายนค่ะ แล้วก็จะมีตกนะคะ 5 6 7 มีนาคม และ 5 6 7 ตุลาคมถ้าเด็กๆอยากดูนะ ก็ต้องตื่นมาแต่เช้า เพื่อมาจองที่เพราะคนก็จะเยอะมากเลย ถ้าจะดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องไปอยู่ด้านหลังปราสาทใช่ไหมคะ เพราะว่าปราสาทพนมรุ้งหันหน้าไปทางอะไรเอ่ย ด้านทิศตะวัน ออกลูกตะวันออก เป็นทิศแห่งความเจริญ เป็นทิศที่แสงเนี่ยเข้ามาและทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นั่นเอง ถ้าพระอาทิตย์ตกก็ต้องมาอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วง 3-4-5 เมษาช่วงต้นเดือนเมษาอย่างนี้ดีกว่า ช่วงต้นเดือนเมษาจะมี
ฟังไปด้วยลูกยกโป้งให้ครูหน่อย
ประเพณี
เยี่ยมเยี่ยมยกมือหน่อยลูก
เออ
<laughs> ประเพณีนะคะ ประเพณีที่สำคัญ เหมือนกัน เป็นประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ไม่ทราบว่าเด็กๆเคยเห็นไหม ในฟีด Facebook
ใน TikTok ค่ะ
อันนั้นคือโด่งดังมากเลยใช่ไหมคะ ประจำบุรีรัมย์เรา
3 2 1อยู่ โอเคขอบคุณครับ
เอาอีกเหรอลูก
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ
เป็นวิทยากรด้วย
ลืมไปเลย
นั่นเองก็คือจัดช่วง ต้นเดือนเมษายนก็จะมีแขกรับเชิญจะเป็นดารานักแสดงต่างๆ เคยเห็นไหมคะที่เขาขึ้นเสลี่ยงสวยๆอะลูก แล้วก็เดินลงมาแล้วก็จะมีแห่เทพประจำทั้งหมด10ทิศด้วยกัน
เสลี่ยงแล้วก็ลำขึ้นไป
ก็จะเป็นจังหวัดนะคะ เป็นผู้จัดขึ้นมาแล้วใช้สถานที่ให้จังหวัดได้จัดขึ้นมานั่นเอง ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะ จะได้ขึ้นไปชมปราสาทลูกเราจะได้เห็นภาพว่าเป็นลักษณะอย่างไร โอเค ไม่มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ต้องสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณคณะครูทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
โอเคครับในช่วงแรกเราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะถ้ายังไงโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ